สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กันในช่อง JD18 อีกแล้วนะฮะนี่เรากลับมาอยู่กันในเกม Call of Duty Modern Warfare นะฮะจะเป็น Warzone นะฮะคลิปนี้จริงๆแล้วผม แทบจะอัดไม่ทันนะฮะเพราะตอนแรกได้ที่1ไว้รอบหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้อัด แต่มาอัดรอบที่2ต่อจากตานั้นเลยฮะแล้วก็ดันได้ที่1จริงๆฮะเดี๋ยวไปรับชมกันนะฮะว่าเป็นยังไงตอนจบเท่มากครับเวลาชนะก่อนอื่นต้องขออภัยในเสียงลมแล้วก็เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคีย์บอร์ดแล้วก็เสียงเมาส์นะฮะและคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบมากมายนะฮะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะไปรับชมฮะ
เอ่อ
มีเรื่อง
เฮ้ยเจนนี่เจน เข้าตึกนี้
เข้าดิ โอ้ยพี่90ฟ้า MP7 ก็ฟ้า
ของแล้วแม่งประเด็นคือแม่งของโปรดกูทั้งนั้นเลยเหี้ย
การทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยขวาใกล้แวะ
ไม่เอาไม่มีปืนเดี๋ยวไม่รู้ ขออีกปืนหนึ่งที่มันไม่ใช่100 นัดอะ ขอเป็นปืนที่แบบว่าปืนโปร M13 หรืออะไรก็ได้ ว้ายสตาร์ฟาลิคิด พูดปุ๊บ
คือมันหาง่าย งั้นแสดงว่าพร้อมแล้วดิเราอ่ะ
ตัว ใช่ใช่ใช่
เอาดิ ตามมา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 
เอาไปแล้วเหรอ อืมข้างหลังบู๊ใหญ่เลย
กระเด็นมาโดนเราด้วย
ล่าสุดมันอยู่นู่นอ่ะ
I see movement.
ไม่อยากไปยิงฝั่งนู้นแม่งอยู่บนหลังคา
โอ้ยนู่นหลังคาฝั่งนู้นเห็น ปะ
Moving here.
ฝั่งไหน
นี่ที่ติ๊กกันนู่นเลย
ไกลชิบหาย
คาแดง กระโดดอยู่นั่นน่ะ
มันมีตัวอยู่แถวนี้แหละ แม่งไปซุกหัวอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ยนู่นไง
ไหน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 
Contact.
โอเค มันกำลังวิ่งไปอันนี้ปะ
Found an LMG.
เล่นแม่งเลยแล้วกัน มีคนหนึ่งกำลังวิ่งตามท้ายอยู่ เห็นปะ เล่นแม่งเลยปะแวะ
ไม่ดีไม่ดี
มีคนวิ่งล้างท้ายคนเมื่อกี้ โอ้เจอหีบทองเฮียพลาดไม่ได้จริงๆไม่เอาปืนปะ
โอ้
แต่คุณAK ม่วง
Assault rifle here.
เอา
งั้นใครเอา
ยิง
ก็เอาเลย
โอ้ยมันเห็น
Actual, send recon.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วแวะ
ไว้เอาฝั่งเขาไว้ไม่เอาพี่เก็บ
โอ้ยพี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อนพี่เล่นก่อนเลยผมโดนยิงยับเลยเนี่ย
เจ็บแล้ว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  เจ็บเลยแวะเจ็บสองตัวเลย สามตัวมันอยู่ด้วยกันสามตัวแวะ
Scan for movement.
ระวังอ้อมขวามึง ยังอยู่ข้างในแวะ ยังอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันไม่ออกมันไม่โผล่มันไม่โผล่
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
กูว่าเจ็บอ่ะกูยิงก่อน
ออกแล้วออกแล้ว
ก่อแตกอีกก่อแตกอีก
ชาร์จไปแวะ
สาดิกูมานี่แล้ว
มาดิไปดิไปดิ
มันต้องอ้อมหลัง
มันยิงอยู่แวะ
ก่อแตกเจนหัว
เจอคนละตัวว่ะไอชิบหาย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมัน
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
กระสุนหมดก่อนไอ้เหี้ยสกาแม่งกระสุนหมดเร็วชีพ
กูโดนหลังยิงวะ
Surviving earns them redeployment.
เจ็บสองเลย
The Gulag. Survive and you can redeploy.
สู้ๆแวะ มันอ้อมขวามึงตรง ข้ามมึง
Here we go.
ไฟหลังมึงละ อยู่ ฐานอยู่ฐานมึง
You're up next, mate. Get ready.
เฮ้ย
You win this fight and you return to the front line.
เฮียได้ลูกโม่
If you lose, you're done here.
มึงได้ ซื้อกูแน่เลยเพื่อน
Time to earn your freedom, soldier.
พี่
You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment. Your teammate has entered the Gulag. Surviving earns them redeployment.
ไอ้เหี้ยมันปืนในคุกเพิ่งเจอลูกโม่เจอลูกโม่แล้วแหละ
Your teammate got a proper sorting. We're sending them home.
เอาซื้อเลยเหรอ
โอ้ยเจอคน
อยู่ไหน โอ้ย
น็อกน็อก
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนแม่ น็อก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 ตายเลยตายเลยตายเลยตัวเดียวกันมาแวะ
ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่ะ ตัวนี้กูยิง
มีคนมามีคนมาอีกแวะ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน แวะไอชิบหายแล้ว
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีที่หลบเว้ยตรงเนี้ยเจน
UAV entering the AO.
ไม่ใช่คนละตี้คนละตี้คนละตี้กับกู ถ้ามึงยิงตายไปหนึ่งกูยิงตายไปหนึ่งมันกูเห็นสองตัว
Job.
สองตัวอยู่บนบ้านมึง คนละตี้ไอ้เหี้ยที่กูยิงกับที่มึงยิง
Loadout drop inbound.
งั้นมันก็ต้องมาชนกัน จ้ะ
มั้ง
Be advised, UAV is bingo fuel.
ไม่รู้อ่ะ
RTB for resupply.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
เจนชุบได้พอดีหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่พี่
ชุบไปเลยนะ
พี่ไม่ได้เหรอ
ที่เดิมมันนี่หว่า
ศพเวน
ว่าเขาไม่อยู่แล้วเนาะ
ไม่รู้ วัดไปเลยอยู่ก็ตายแค่นั้นเอง ไปลง airdrop นะ
โอเค เจอกันในดับ
เดี๋ยววิ่งมาหา
ไม่ต้องวิ่งมาไปฮะ เฮ้ยโอ้ยระเบิดก็ว่านึกว่าของไอสัตว์ไม่น่าหันกลับไปเลย
ทำไมวะ
เฮียแม่งเป็นระเบิดวางพื้น
Gas is inbound.
วงอยู่ทางไหนวะไปแวะมีคนเพิ่งลง airdrop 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 ชิบหายละแม่งได้ airdrop บอกฆ่าแม่งไง ไม่ไกลไป
เฮ้ยนี่มันอยู่กันมันกระจายกันซ้ายขวา
โกดังโกดังก็มี
โกดังนี้มี
เออใช่ ใช่
Moving here.
โกดังเดียวกัน ปะ
I'm moving.
ใช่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 
โกดังนี้ก็มี
I'm moving.
ไม่รู้มันเห็นกูว่ะ ก่อแตกก่อแตกเด้อ
สามแล้วตัวหนึ่ง มันโดนหลังยิงกันแหละ
กูก็โดนใครยิงไม่รู้เมื่อกี้
กูเห็นบน เครื่องบินแหละอยู่บนหลังคาเครื่องบิน ทางนี้ ล่าสุดที่เห็น
Mark out. Moving.
เลยนะขอหาปืนก่อนนะกระสุนหมดนะ
ศพเก่ามึงอะศพเก่ามึงอะ
ศพเก่าไม่มีมึงเดินผ่านเก็บไว้หมดแล้ว
ไม่หมดเนี่ยมีกระสุนอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยเรียกเหี้ยอะไร
ไหน
Mid-cal here.
ไม่ขอตังค์700ดิ
เอาไว้หมดเลย มีเกาะเหลือปะ
ไม่มีป่ะ เฮ้ยเออไม่มี
มีเศษตังค์เหลือซื้อเกาะให้กูได้
ได้ได้ได้ มาไป
กูลืมบอกให้อ๋อมึงไม่มีเกาะอยู่แล้วนี่หว่า
ชิดบ้านวะ
Gas is closing. Get to the new safe zone.
เฮ้ยไปเข้าวงดีกว่า <laughs> เห็นวงแล้วว่าเข้าวงดีกว่า น่าจะได้เปรียบกว่า ไปเห็นค่าไป6แล้วเนี่ย ไประวังรางน้ำนะ ที่เรากำลังจะข้ามอ่ะ
กระสุนกูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะ
กูมี50/170อ่ะ มึงมีเท่าไหร่
กูใช้P90เอากูมี45ไม่มีสำรองเลยไม่เต็มแม็กด้วยเนี่ย
อ๋อ กูมีกระสุน P90 นะเอาปะ ไม่ได้ใช้
ไม่ P90 ได้อยู่มี3แม็ก P90 รวมแม็กที่อยู่ในปืนด้วยนะ
โอเค ยิงกันสนั่น
กูเอา M4 ไว้จังหวะชัวร์แล้วกัน P90 ไว้3
Objective is to eliminate the bounty target.
เก็บเลยแวะข้างบนอยู่ข้างบนเฮ้ยมีคนขับรถ เฮ้ยแวะวงเหลืองมีคนเลยเนี่ย มึงเห็นสีวงเหลืองไหม มึงเห็นวง
เฮ้ยไม่นี่ก่อนนี่ก่อน
มีรถมา
Moving here.
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
จอดปะวะ
ไม่รู้
จอดแวะ
They're losing ground.
ตายเลยตายเลย ตัวข้างบนตายแวะ มีคนซื้อของอยู่มั้ง
ง่ายใช่ไหม โดดลงมานี่แล้วเจนมันจะอ้อมเรารีบขึ้นไปรีบขึ้นรีบขึ้นมันกระโดดลงมากัน
Going in.
โอเคเห็นกี่คน
เห็นตัวหนึ่งกระโดดลงมา เห็นตัวเดียวกระโดดลงไป
เหลี่ยมกูขึ้นได้ปะวะ
อยู่หลังตึกนี้หลังตึกนี้
Moving here.
โอเค
เจอแล้วยิงเจอแล้วกูยิงนะ
โอเคเจอยิงเลย
ถ้ามันโผล่มาฝั่ง
ปิดมุมกูนะกูไม่เห็น อ้อมหลังอ้อมหลัง
เออถ้าไปทางนู้นยิงน้องตัว
เจ็บแวะเจ็บแวะ มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมทางนี้
อ๋อมันไปนู่นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ ไม่ใช่ใช่ปะเนี่ยใช่ตัวเดียวกันปะเนี่ยที่กูยิงอ่ะ
ตัวเดียวกันมันมีหลายตัวแวะ จอดแตกหนึ่ง ข้างบนภูเขาก็มีแวะ มันยิงตัวในหมู่บ้านนี่แหละ
ไอ้มีตรงนี้เพิ่งขึ้นมาไอ้เหี้ยน่า
เห็นไหมเพิ่งข้ามตัวหนึ่ง
จะนัวกันสัตว์อ่ะตอนเนี้ย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว บนบ้านข้างบนนี้ยิงมันไว้แวะ
Contact.
อ๋อ เนี่ยในว่ามันก็ยิงกันเองงั้นอ่ะ
เออยิงยิงยิง
ตอนนี้เองนะ
เฮ้ยกระจกแตกใต้ตีนเราปะวะ
วิ่งมานี่แล้ว
ใต้ตีนเราใต้ตีนเรา
เนี่ยเห็นนั่นระเบียง
ตายตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเหลือแม็กซ์สุดท้ายแล้วว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เอากระสุนอะไรก็ได้เจน เพราะมึงมีเหลือเราไม่ได้ใช้อ่ะอันไหนไม่ได้ใช้อ่ะมีวะ
นี่
นี่ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
เออไม่ใช่เลย
Safe zone relocated.
กระโดดลงไปตัวหนึ่ง ตรงติ๊กกู เห็นนะในรั้ว
มันยืนยิงคนหนึ่ง
เจนบนหลังคาตัวหนึ่งเจน
ยิงกระสุนมันสี่
เห็นไหมพี่สองตัว มาเก็บของมาเก็บของมาเก็บของไหมมาเก็บของไหม สวยไหม
Bounty target is down. Well done.
มีอีกสอง อยากลงไปเก็บของมาแวะ
อยาก ค้ำให้กูก็ได้แล้วกูเอาขึ้นมาใหม่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปนะ1 2 3
ไม่เอามา
Gas is moving.
น็อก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 
Damn it!
ทำหมดไอ้ที่อ่ะไม่ต้องเล่นให้หมด
Run! Get
น็อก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  ตาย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 
ไปเลยปะ
ไม่กูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ วงมาแล้วแบะ เก็บของแล้วรีบไปเพื่อน เก็บหน้ากาก
ไปทางไหน
ไม่รู้อะสักทางเพื่อนโอ้
ไปด้วยกัน
ไปไป
แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ดัก
โอ้โหแว็บมีตังค์เป็นหมื่นเลยเว้ย
รอดัก เออว่ะไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่มีเวลาเงี้ย
ใช่
กูฆ่าไป 9แล้วแวะ
ไอตอนที่มีเวลาซื้อ ฆ่าไป4กูยิงโลไปเยอะมาก
ลูกซองกูตั้ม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 เนี่ย
แล้วแม่งชอบแบบพอยิงเกาะแตกแล้วแม่งหลบมุมอย่างเงี้ยแม่ง แล้วเอ้ย ตรงนี้สแกนเจอพอดีเลยเนี่ยไอ้น่าวิ่งอยู่อ่ะ
Going this way.
โอเคโอเคเข้าบ้านหน้าเราได้แวะยึดบ้านหน้า ขึ้นด่านฟ้า
เอ้ยตรงแล้วก็ตัวไกลนู่นหนึ่งอีก หนึ่ง
I'm moving.
สองสองตัวไกลสองวิ่งมาทางนี้กูยิงได้ฟรีมาก
ยิงดิมึงโดนวงนะ
ไอสัตว์ถ้าไม่โดนวงเมื่อกี้จะตายหีขาดบอก
Gas is closing.
เลย
Get to the new safe zone.
มันอยู่ด่านฟ้ากูปิดมุมได้ กูปิดมุมได้
มึงอยู่ไหน
กูอยู่ด่านฟ้าตึกมึงเออใช่ใช่ใช่
อยู่ตึกเดียวกูใช่ไหม โอเค
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ชัวร์ ต้องถามให้
Loadout drop inbound.
ระวังนะ
ชัวร์ก่อนไอ้เหี้ย
ชิดกำแพงคือปิดมุมนะ เราต้องวิ่งผ่านตึกนั้นวะ หน้าเรา ลองใต้ตีนแล้วนะ ปล่อยให้มันยิงกันไปแวะปล่อยให้มันยิงกันไป
กูไปซ้ำลงข้างล่าง
มันอยู่บนหัวแล้วนะตึกอะระวังมันชะโงกมานะ กู ให้มันยิงกันไปก่อน มึงมีหน้ากากปะ
มี
โอเคโอเค
There are 24 enemies still out there.
ฉีก ซ้ายปะล่ะฉีกซ้ายยาวๆเลยเพราะยังไง
Kill them all.
ไม่มันเล็งซ้ายมันหันหน้าไปทางซ้าย
วงมันก็ชิดมุมฝั่งเรา
เดี๋ยวมันก็ต้องร่อนไปชิดตึกมันเลยก็ได้ปะ
Gas is closing in.
มันน่าจะร่อนมันไม่น่าจะวิ่งโอ้ยโดนที่อื่นยิงแวะระวัง
มึงโดนเหรอ
เออ ตามนะตามนะ เดินตามมา
Run! Get to the zone.
มันน่าจะกางร่มเอานะ ไปแล้ววะ ไปแล้วมั้ง ประเด็นคือตอนเข้าเนี่ยนะแวะ
หรือไม่ตัวตี้ข้างบนน่ะ บวกแพ้
ต้องฉีกซ้ายต้องฉีกซ้ายแวะต้องฉีกซ้าย
Taking fire!
หลังยิงแวะ กูไม่มีเกาะปะ มีเกาะปะ
คุณมี
ไปหาที่ชนก่อน ชิดริมรั้วหน้าก็ได้แวะ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ระวังหลัง
หมดละมีแค่นี้
โอเค ข้างหน้ามีที่ซื้อแวะ ที่ซื้อมันเป็นไงวะ แวะไปชนที่ซื้อได้นะ หลังรถ
เฮ้ยฝั่งนู้นมี
ช่างมันช่างมันช่าง มัน
Found a vendor. Get your supplies.
ซื้อเกาะก่อนเลยอันดับแรก กดนอนก็ได้แวะ
พอแล้วหัวแค่นี้พอแล้วกลับมาวงแล้ว
ชุบตัวเอง ซื้อเกาะไอ้สัตว์ วงจะบีบต่อแวะ
Gas is moving.
ซื้อหน้ากากกันแก๊สใหม่ได้ปะวะ
ตรงนี้มี ไม่มี
Mark out, moving.
แล้ววงบีบวะ
Run! Get to the zone.
ซื้อหน้ากากกันแก๊สใหม่เลยไม่เจม
วิ่ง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 ตอนนี้มันยิงกัน
เฮ้ยมีคนวิ่งเจนมองขวาเออ ทางนั้นทางนี้มองตรงไปทางอีมองตรงทางนี้เดี๋ยวคนต้องวิ่งตัด ผ่าน เห็นนะเห็นยัง
เห็นตรงนั้นคนหนึ่ง
Moving here.
ใช่
ป้อมปืนหน้าเข้าวงปะวะ เข้าวะ ได้อยู่ ซุกหัวไปก่อนไอ้เหี้ยไม่มีที่ซุกหัวเฮ้ยซ้ายมีวิ่งแวะนอกวง
Going this way.
มันโดนยิง
อย่าให้ทางกูบอกมันเห็นมันน่าจะเห็นเราเหมือนกันนะ
Only 10
กูนอนกูนอนกูนอน
ถ้ามันวิ่งเข้ามากูยิงนะ
โอเค
แต่มุมนี้กูมองไม่เห็นว่ะ อยากไปวางระเบิดไว้ก่อนแต่แม่งยากว่ะยากไปว่ะ เลือกเซิร์ฟด้วย
วงจะบีบต่อแล้วแวะ ต้องวิ่งปะ
ลองคานอย่างนี้ได้ป่ะ
ตามมาแวะ ตามมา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 
You've got gas moving in.
If you're outside the zone, better get moving.
มันอยู่ตรงข้ามกำแพงแล้วนะแวะ ที่แต่ตรงนี้มันโล่งไปหมด
เนี่ยเล่นตรงหินนี่แหละ
ระวังมันปีนกำแพงมานะ
เนี่ยขับรถมาว่ะ
เออขับรถเข้าวง
กูว่าเข้ากำแพงแน่เจนเล็งทางกำแพงไว้เชื่อกู
โอเคกูถือลูกซองเล็งกำแพง
กำแพงที่มันจะเข้าอ่ะรูนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่น่าปีนเลย
โอเคไม่ยิงเรา
We're too far off.
ให้มันยิงกันก่อนแวะมันยิงกันอยู่
Marking new safe zone. This is your last chance. Finish the 5 remaining.
อยู่หลังรถตัวหนึ่งแวะ
เดี๋ยวมึงรีบแคปอันนี้ถ่ายไว้อยู่ปะ
ถ่ายอยู่ อยู่มุมกำแพงนู้นตัวหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงข้ามกันอ่ะ
มันรู้ว่าเราอยู่
ไม่มันไฟเฉยแวะอย่าโดนไฟก็พอ
นึกว่ามันไฟเจ๊ต่อ ตาตี
Made it through and took the win. Well done.
Yeah, bitch. Yeah, bitch.
ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
วู้ฮู้
แชมป์สองตาติดเฉย
เอาว่า
แคปตอนที่หนึ่งส่งให้มันอีกรอบที่
ได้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 
They didn't stand a
ดู
ไม่ต้อง
chance.
อีกรอบดูอีกรอบ
ส่งก็ได้เฮีย พอจริงอ่ะ
อะไรนะ
เราทำได้เสมอแล้วกูว่าเริ่มรู้แก้วแล้ว
เออถ้ากูบอกเลยว่าถ้าได้ airdrop กูเล่นสบายแล้ว ลูกซองแม่งโคตรขี้โกงกันครับ ลูกซองแม่งชิตั้มตั้มชิตั้มตั้ม ทำไมไม่ได้เห็นหน้าตัวเองวะโหเซ็ง เอาว่า
มันเห็นเราได้บ่อยแล้วไง
เออก็ว่างั้นแหละ <laughs>
<laughs> บ่อยเฮียสองรอบ
เฮ้ยก็ถือว่าจับทางได้แล้ว แวะดูคิวดิ ค่า 11 damage 3,900ไอ้สัสเป็นยังไงกันบ้างครับ
เออ
จบกันเป็นที่เรียบร้อยฮะ กับ Call of Duty Warzone นะฮะ กับการได้ที่ 1 ของผมและ 11 kill ก็ในคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบมากมาย ก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดมาลงแต่ได้แชมป์พอดี แถมเสียงอาจจะมีเสียงลม แล้วก็อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยสนุกเพราะว่าตั้งใจเล่น <laughs> ยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะฮะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย